นี่บาสบาสเธอต้องรีบมานะวันนี้มีคนเลี้ยงข้าว เขาฝากตังค์ไว้แล้วตั้งแต่เมื่อคืน
เว้ย ใครวะแม่แม่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
นี่
เงินหมดแล้ว
โอ
ข้อตังค์หน่อยเงินเงินหมดแล้ว
ไปใส่โบส่วนเนาะ
เอาประมาที่แหละคือบักไก่
นี่
ป๋าเงินหมดแล้วค่ะป๋า
บ่นะ
ช็อปหมดแล้ว
เดี๋ยวพี่ขายวัวก่อนนะน้องนะ
คือบักขายเฮี้ยนน่ะนะ
อยู่ใส่ครับนี่
อยู่เส้นทาง
บ่ท่านได้กลับ
เอา เอา คุณลุงคือหูว่าหนูมาเส้นทางหนูก็ไม่ได้บอก
เอาติ
แล้วนั่นบอก
เอาแค่นี้แหละครับช้อปปิ้งซะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม